วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเซ็ตโซล่าเซลล์งบ 839 บาท สามารถชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ทั้งคืน แผงโซล่าเซลล์ผมใช้แผง 18 โวลต์ 20 วัตต์ แล้วก็สายไฟเส้นอ่อนนะครับผม เมตรละ 12 บาทซื้อมา 5 เมตร ตรงที่มีตัวหนังสือเนี่ยผมจะใช้แทนขั้วลบละกันนะครับ จะได้ดูสังเกตง่ายๆผมจากนั้นเนี่ยผมก็ลากสายลงมาไว้ที่ Control Charger เส้นที่มีตัวหนังสือวิ่งก็คือขั้วลบใช่ไหมแล้วก็มาใส่ขั้วลบแล้วก็บวกอันแรกของ Control Charger เสร็จแล้วนะครับผมอันที่ 3 4 เนี่ยเป็นบวกกับลบนะผมใส่แบตเตอรี่ แล้วก็อันที่ต่อไปเป็น 5 กับ 6 นะครับผมก็เป็นไฟโหลดที่จะออกหลอดไฟ หลักการทำงานง่ายๆของ Control Charger นะครับผมมันจะมีทั้งหมด 6 รูด้วยกัน แล้วก็รูที่ 1 ที่ 2 เนี่ยมันเป็นขั้วบวกลบที่มาจากแผงโซล่าเซลล์ นะฮะส่วนต่อไปก็คือรูที่ 3 กับ 4 นะครับผมจะเป็นบวกแล้วก็ลบนะครับผมของแบตเตอรี่ รูที่ 5 กับ 6 นะครับผมเป็นรู 12 โวลต์ที่เราจะไปใช้กับหลอดไฟ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ยแบตเต็มอยู่ที่ 13.7 โวลต์ ถ้าเกิดว่ามีไฟต่ำกว่านั้นน่ะมันจะทำให้ชาร์จไม่เข้านั่นเองครับ ผมก็เลยต้องซื้อแผง 18 โวลต์ ถ้าเราใช้แผง 12 โวลต์เนี่ยบางทีนะครับผมไฟก็จะไม่ถึง 12 โวลต์ทำให้มันมีค่าน้อยกว่าแบตเตอรี่ที่มันเป็น 12 โวลต์ แล้วก็ทำให้แบตมันไม่เข้านะฮะ แล้วก็อีกอันเลยของเด็กก็คือช่อง USB นะฮะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ ส่วนสวิตช์กดนะผมซื้อมาในราคาอันละ 10 บาทจากร้านทุกอย่าง 20 นะมันได้ 2 อันนะครับผมลองกดเปิดดูครับ นี่ฮะติดนะครับผมนี่แหละครับ ก็เปิดได้ทั้งคืนเลยนะ เพราะว่าไอ้หลอดเนี้ยจะกินไฟไม่เยอะครับ ผมต่อไว้ 2 ที่นะครับผมตรงนี้ก็มีสวิตช์อีกเหมือนกันครับนะต่อที่โหลดออกมาเส้น 5 กับ 6 บวกลบนะผมเดี๋ยวผมกดเปิดดูนะฮะ นี่ครับเป็นสายที่เอาไว้เข้าไปในห้องน้ำนะครับ กดเปิดปุ๊บนี่ไฟก็ติดเหมือนกันครับ มีทั้งกลางบ้านแล้วก็ห้องน้ำด้วยนะครับผม สบายเลยครับผมคราวนี้ เรามารวมงบประมาณกันผม Control Charger ผมซื้อมาในราคา 118 บาทนะฮะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ซื้อมาในราคา 365 บาท แบตเตอรี่ 236 บาท หลอดไฟ 2 หลอดนะผมจากร้านทุกอย่าง 20นะก็คือ 40 บาท สายไฟ 5 เมตร เมตรละ 12 บาทครับผมเป็น 60 บาท ร้านทั่วไปมีขายครับ สวิตช์ปุ่มเปิดปิด 2 อันนะครับผมจากร้านทุกอย่าง 20 บาทเหมือนกันนะครับ ขายอันละ 10 บาทนะครับ ก็รวมแล้ว 839 บาท ถ้าไฟดับเราก็สามารถมีไฟใช้ได้ แล้วก็ชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับผมแหมช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะไฟดับเอาอยู่นั่นแหละ คราวนี้แหละไม่ต้องห่วงละ เอาละสำหรับคลิปนี้ผม Saiber ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ